ครับ
สวัสดีครับผมเฉียบขาด ป.พงษ์สว่างครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เป็นเดือนครับผม
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เป็นนาคาครับ
อยู่ที่
อุตรดิตถ์
ก็ที่เดิมเลย มีใครไปช่วยเป็นคู่ปล้ำซ้อมไฟต์นี้
มีดากี้มีมัจจุราชมีทรงเดชแล้วก็มีแสงเทียนน้อย
อ๋อก็คือ พวกพี่ๆน้องในค่ายช่วยเนาะตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบเก้าครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบแปดครับผม
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็หกสิบสี่โล
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็เดินบูครับผม
วันนี้เราต้องมาเจอคู่ปรับเก่ากันอีกแล้ว เคยชนะน้องมาครั้งหนึ่ง
ครับ
วันนั้นชนะน็อกด้วยเนาะ
ครับผม
อ่าวันนั้นก็ต่อยกันที่
นี่ครับผม
ที่นี่เลย วันนั้นต่อยกันอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
น่าจะร้อยยี่สิบเจ็ดหรือเปล่า
ร้อยยี่สิบเจ็ดวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบหก
ร้อยชิงแชมป์
วันนี้เราเป็นผู้ท้าชิง
ครับผม
คิดว่าวันนี้มาเอาเข็มขัดน้องมาได้ไหม
ก็ ก็ตั้งใจมาครับอยากได้
อืมน้องมวยสไตล์อ่า
เต็มที่ครับผม ครับผม
น้องมวย
ก็ครบเครื่องครับผม
อืมแล้ววันนี้เลยต้องมาเจอกันนะ
ครับผม
แล้วล่าสุดเราต่อยไปที่
เออแต่ว่าที่นี่ครับผม
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับเอ่อ พรเสน่ห์
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็ชนะครับผม
ชนะคะแนนไป
ครับผม
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่กับพรเสน่ห์
อันนั้นต่อยร้อยยี่สิบเจ็ดครับผม
ร้อยยี่สิบเจ็ดนี่ร้อยยี่สิบหกเมื่อเช้าเป็นไงชั่งแล้ว
ก็พอดีครับผม
ผ่านเรียบร้อย ร่างกายไฟต์นี้
ก็สมบูรณ์เต็มที่ครับผม
อ่า วันนี้พร้อมเอาชนะ
ครับผม
พร้อมเอาเข็มขัดเขากลับบ้านด้วย
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
ก็ ห้าหกโลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราหลัก
ก็สองร้อยกว่าไฟต์ครับ
อ่า คนจังหวัด
หนองบัวลำภูครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ก็ช่วยเชียร์ผมด้วยครับผม
วันนี้เต็มที่
เต็มที่แน่นอนครับผม
อ่ะวันนี้คู่เอกช่วงสอง ขอให้โชคดีเอาครับ
ขอบคุณครับ